สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาเจอกันกับราชรถมาเกยตอนหกโมงตรงเช่นเคยค่ะผู้เข้าแข่งขันทีมแรกนี้รวมทีมคุณครูมาจากนครสวรรค์ทั้งนั้นเลยค่ะนำทีมมาโดยคุณครูหมูชยุทธที่พกความฮามาสร้างเสียงหัวเราะให้เราในวันนี้ค่ะ
รวมพลังเลยมาคุณหมูเชิญ
อ้าวลงพลังครับ
ฮึบโอ้ยมีหันหลังด้วย
โพธิสาร
ลาส
รถมาเคยเฮ้
ไอหันหลังตะกี้อะไรนะ
โพธิสาร
โพธิสาร
ครับ
โพธิสาร
ครูสอนเลข
อ๋อคุณหมูเป็นครู
เป็นคุณครูหมดครับ
แล้วทั้งหมดเป็นครูหมดไหมฮะ
ทั้งหมดเลยครับอยู่
โอ้โหดีมากดีมาก True Move เอช สาม จี Plus ครับหนึ่ง สอง สามหมายเลข
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามใครคือผู้โชคดีเป็นคนคนปัง
โอ้โห
ดังปังแล้วปังเล่า
อย่างที่คิดไว้เลยครับครับพี่
จริงเลยทำไมอ่ะ
จริงเลยครับ
เพราะอะไรฮะ
อพอดีติดตามผลงานเพลง
โอ
ครับ
้
ร้องเพราะ
อ๋อ
อ๋อ
สุเมธแอนด์ฝรั่ง
ครับผมมีมีปลัง
อ๋อ
นี่ไม่ไม่มีพอไม่มีรถเรือ
เลย
ซูเปอร์แอนด์ปังแอนด์หมู
ครับอ่า
ครับผมครับ
โอ้
โอเคครับผม
พี่หมูครับพี่หมูเชิญ
ได้เลย
ครับผม
ครับ
พร้อมนะคุณครูนะ
ครับผมพร้อมครับ
ครับ
มาเข้าจำที่
โอเค
ละ ถามเรื่องอะไรดี เอาเรื่องนี้เกริ่นก่อนนะ
ได้ครับ
มันมีคำว่าสัตว์ป่าคุ้มครอง
อื
อืม
ม
ใจเย็นๆสัตว์ป่าคุ้มครองหมายถึงสัตว์ที่ห้ามล่า
ครับ
ใช่ใช่
นะฮะห้ามค้าดีใจกันใหญ่เลยคุณครู
ดีใจ
ครับ
ห้ามนำเข้าห้ามนำเข้าห้ามส่งออก
ครับ
ไข่เขาลังเขาซากเขาอะไรไม่ได้เลย
ฮะ
ยกเว้นต้องได้รับการอนุญาตเพราะว่าจะมีการคุ้มครองแล้วนะฮะถ้า
ครับ
อืม
ครับผม
ฝ่าฝืน ติดคุก
ก็
ครับ
ใช่
นะนะฮะ ไม่เกินสี่ปีว่าเงินโดนปรับด้วย สี่หมื่น ไม่เกินนะฮะถ้าป่าสัตว์ป่าสงวนก็มีอีกนะป่าสงวนนี่รู้สึกว่าจะมากกว่าป่าคุ้มครองเลย
คุ้มครองอืม
ใช่ใช่
คือห้ามยุ่งเลยสัตว์ป่าคุ้มครองอาจจะนำไปศึกษาอาจจะอะไรพอพอได้บ้างแต่
ครับ
ใช่
ก็คือว่าได้รับการดูแลละถามครับผมมีสัตว์อยู่แปดชนิด
ครับ ครับ
สัตว์ชนิดไหนเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
อ๋อ อุ้ยในร้องในรถร้องกันใหญ่เลยนะงง
สัตว์ชนิดไหนเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองหนึ่งเต่ามะเฟืองสองหมูป่า
ชายหาดเยอะ
โอ้
หมูป่า
สามงูเห่าไทย
งูเห่า
สี่นกขุนทองห้าเขียดวัก
อืม
หกตุ๊ดตู่เจ็ดอีกาสุดท้ายตามนี้เลยนะฮะเฮีย
ว้า
ครับ
เอ้ยผมอ่านช้อย
อ๋อผมนึกว่าเรียกผมใครๆก็เรียกผมอย่างนี้ครับผม โอ้
โอ้ย
ครับ ครับ
ตาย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 
สุดยอดสุดยอด
ครับผม
ตาย
โอ้
อ่ะแปดตัวนี้แปดชนิดนี้สัตว์ชนิดไหนเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ครับ
ครับ
ดังๆนะครับจับเวลาครับไป
อ่ะ เต่ามะเฟืองนี่แน่นอนเลย
ใช่นะใช่ตำมะเฟืองครับ
แน่นอนอยู่ที่ ภูเก็ต
ครับ
นะเต่ามะเฟือง
อ่าไม่ธรรมดาซะแล้ว
งูเห่าไทยตอนนี้หายาก
แล้วคุ้มครองยัง
น่าจะคุ้มครองเพราะว่าโอ้โหตาคีนี่นะ
ครับ
อยู่ใกล้ๆชัยนาท
คุณครูสอนคณิตศาสตร์ไม่ใช่เหรอครับ
พี่
ใช่ครับตอนนี้
วันๆออกล่าสัตว์หรือเปล่า
ไม่
ท่องเที่ยว
ต่อไปต่อต่อ
เออจะอยู่ใกล้ฮะ
ครับ
น่าจะถูกน่าจะถูกอนุรักษ์ไว้
งูเห่าไทยนะครับ
อ่าน่าจะคุ้มครองด้วย
คุ้มครองครับ
หมูป่านี่
แน่นอนไหม
ไม่แน่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้คนเอามากินเยอะ
อ๋อ
แล้วก็เลี้ยงกันแบบโอ้โหเป็นหมู่บ้านหมูหมูป่าเนี่ย
อ่า
เลี้ยงกินไปเนี่ย
ผมว่าแกไม่ได้สอนเลขแล้วล่ะ
ก็ยังไม่น่า
ครับ
นะนกขุนทองเดี๋ยวนี้หายากหายากแล้วหายากจริง
หายากกว่านกเขาไหมครับ
ๆนกเขาบินข้ามเขา
โอ้ยผมบอกแล้วต้องดูรายการนี้มันจะมัน
ครับผม
โอ้ยมีการโยนมีการรับด้วย
นกขุน นกขุนทองเป็นนกที่พูดได้
พูดได้
พูดได้
ครับ
พอๆกับพวกเรานี่แหละ
ครับผม
นะแต่เราไม่ใช่นก
ครับ
ช่วยหมูด้วยช่วยหมูด้วย
โอเค
ครับผม
ช่วยด้วยช่วยด้วยอ่า
ครับ
เห่าไทย
ทอง
อ่าตุ๊ดตู
อันนี้เพียบเลยฮะผมเห็นเต็มเลยตุ๊ตู่เนี่ยเดินกันเต็มเลยครับผม
อ่า ไม่ไม่อ่าอ๋อที่เดินมักจะแอบฮะ
คนละอย่าง
แอบอยู่ในรู
อ๋อตุ๊ตู่
กระบอกไม้ไผ่
ครับผม
อ่าอีกา
ครับ
อีกานี่น่าจะต้องอนุรักษ์แล้วเพราะว่าตายไปเยอะ
อืม
อีกานี่น่าจะใช่
ครับ
ส่วนอืมเราไม่ต้องออกชื่อกันแล้วกันนะ
พี่ผมไม่รู้ตัวอะไรฮะเนี่ย
เออนั่นนั่นน่ะสิสะกดไม่ถูก
ครับ
ผมสะกดไม่ถูก
เหมือนส่องกระจกยังไง
เอออันนี้เดิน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 เพ่นพ่านเยอะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ขึ้นจาก
เพื่อนกันเพื่อนกัน
น้ำ โอ้
ครับ
โอเค
ลองเล่นๆนะคุณครู
ได้แค่ได้แค่ประมาณนี้
ประมาณนะฮะแล้วไม่ต้องกดใดๆนั้นที่เป็นการประเมินครั้งแรกอยู่ก่อนนะฮะ
อันแรกเต่ามะเฟืองครับ
เต่ามะเฟือง mark เลยนะครับ
ครับสองงูเห่าไทยครับ
งูเห่าไทยสองนะครับ
สามนกขุนทองครับ
นกขุนทอง
อ่าสี่อีกาครับ
โอ้โหนี่ลุยไปเลยครับ
ครับ
เขียดว้างไม่เอาด้วย
เขียดวักเดี๋ยวให้น้องๆก่อน
อ๋อประเมินประเมินอยู่ตอนนี้มาสี่แล้ว
ดูความ น้อง แล้วก็อันที่ห้าหมูป่าครับ
หมูป่า
หมูป่าเป็นห้าแล้วครับ
ตุ๊ดตู่ไม่แน่ใจ
เหรอครับ
เดี๋ยวให้น้องเขาละกันให้น้องเขาบ้างเดี๋ยวผมเล่นคนเดียวหมดไม่มันไม่สนุก
นี่นี่นี่แต่ไม่มัน
แล้วข้อสุดข้อสุดท้ายเพื่อนผมนี่ไม่ไม่คุ้มครองเขาหน่อยนะ
อันนี้คุ้มครอง
ตัวเฮียตัวเฮีย
ตัว
ตัวเฮียไม่ไหวครับ
เหรอครับไม่คุ้มนะ
อย่าอย่าเพิ่งคุ้ม
แต่มันเยอะมากนะ
เยอะครับตอนนี้
เยอะมาก
เยอะแล้ว
โอเคแค่นี้ก่อน
แค่นี้แหละครับ
นะเดี๋ยวฟังในรถ
ครับผม
ตะโกนถามเงียบหรือว่าจะไงฟังดีๆเอาชัดๆนะแล้วเดี๋ยวเรามาประเมินใหม่อีกทีหนึ่ง
โอเค
นะเอาสามสิบนาทีนะครับพร้อมนะครับคุณครูทั้งหลายไปไปเร็ว
อันแรกเต่ามะเฟืองตรงกัน
ตรงกัน
ไทยตรงกันนกขุนทองตรงกัน
เขียดวักไม่เอา
อีกาตรงกัน
นกขุนทองตรง
เขียดวักไม่เอาเขียดเขียดวักนี่ไม่เคยไม่เคยได้ยิน
ส่วนเฮีย
เฮียนี่น่าน่าจะคุ้มครองเพราะว่าเขาห้ามกินนะถึงแม้จะมีเยอะแต่เขาไม่ให้จับนะ
โอเค
หมูป่าหมูป่านี่ก็ไม่เอาเพราะว่าเขาน่าจะเลี้ยงไว้กินกันละ
ถามได้นะถามได้นะชัดๆเดี๋ยวงงตอนนี้อยู่สามมีเท่าไหร่มีเท่าไหร่อย่าบ่นอย่าบ่นพูดชัดๆ
สรุปมีอะไรเลย
มีเต่าเฟืองงูเห่าไทย
ไทย
เฮียอีกานกขุนทอง
อ๋ออ๋อเฮียอีกานกขุนทอง
ห้าอย่างนะห้าอย่าง
เพิ่มเพิ่มอีกา
ใช่
ใช่ใช่ไหมฮะ
แน่นอนเดี๋ยวนี้หายาก
ใช่ครับผม
นกขุนทอง
ครับ
นกขุนทอง
ปรึกษาปรึกษาหรือสั่งก็ไม่รู้
ครับผมใช่ครับพี่
ปรึกษาหรือสั่งเนี่ย
พอดีวิญญาณครูออก
ดีมากครับคุณครูดีมากครับ
เอาเมื่อกี้น้องบอกตัวเฮียด้วย
ครับผมเมื่อกี้ในในรถบอก
อ่าในรถในรถบอกก็ก็น่าจะเอามาด้วย
บอกพอพี่เลือกได้ผมก็ควรจะเลือกข้อนี้ครับผมว่าครับ
คิดว่านะ
ฮะมันดวงรวมมาทางนี้แล้วครับพี่ครับ
หัวเราะ
ครับพี่
นี่นี่ผมอยู่อย่างเดียวเลย
เขียดวากเหรอ
เขียดวากเนี่ย
เหรอ
เขียดวาก
ดูดูท่าดูท่าดูท่า
เขียดถ้าเขียดตะปาดนะ
ครับผม
พอเห็น
อืม
เขียดวาก
ตกใจ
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 โอ้โห สงสัยเนี่ย
แต่ตุ๊ตู่นี้เราไม่ไม่คุ้มครองเหรอไม่คุ้มครอง
คุ้มตุ๊ตู่มันอยู่ในรูเอาแม่ใหญ่ดูมันล็อกจิ๊
ไม่เดี๋ยวก่อน โอ้โหมีมีเพลงด้วย ไม่มันหน้าตาเป็นยังไงก่อนดีกว่า
ก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันตุ๊ตู่
ดูจะไปเห็นมันได้ไง
ใช่ไหมครับ
ต้องไม้แหย่
ต้องไม้แหย่
ผมว่านี้ก็ต้องคุ้มครอง
พอไม้แหย่ปั๊บมันจะร้องเลยจี๊ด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 
เหรอ
จี้จี้มันจิ้งหรีด
อืม
ตัวนี้นะ
เอาเลยแล้วกันนะเอาเลย
เอาเลย
โอ้โหลุ้นที่ไหน
ตอบเลยนะครับหันไปเลยแล้วตะโกนไปเลย
เต่ามะเฟือง เอา
ช้าๆไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบเอาหนึ่งละหนึ่งละไม่ต้องรีบ
เฟืองหนึ่งแล้ว
หันไปครับ
งูเห่าไทย
เอา
yes
yes สองฝรั่งมาฮะฝรั่งมาแล้วครับฝรั่งมาแล้ว
อีกา
เอา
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 นกขุนทอง
เอา
เอา
ตรงกันตรงกัน
ตัวเฮีย
เอาเอา
เอานะ
เดี๋ยวก่อนเอาเหรอข้อมูลก่อน
เอาไม่แน่นเอาไม่แน่น
ทำไมถึงคิดว่าใช่ถาม
เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาจะไม่ให้เลี้ยงไง
คุ้มครองไว้ห้ามทำอันตรายกับมันใดๆเออใช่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 
มันมีเยอะ
เวลามันข้ามถนนรถชนไม่ได้
อ๋อ
โอ้โหไปเลยเอาคุณ
ถ้ารถชนมันจะตายใช่ไหมครับ
คุณตัวเฮียนี่ เนี่ยเอาใช่ใช่ใช่
เอาเอานะเอานะเอาเอานะเอานะ
เอาใช่ใช่ตัวเฮียนะตัวเฮีย
รถชนไม่ได้รถชนไม่ได้รถชนตายหรือไม่กล้าชนตกลงเลือกไปแล้วนะฮะตกลงเลือกไปแล้วนะฮะ
หมูป่าไหมเหรอหมูป่า
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
แต่ที่ใจเองนะรับผิดชอบเอง
โอ้โหขอครับอันนี้ขอ
รับผิดชอบขอ
ชื่อหมูด้วย
ชื่อหมูด้วยหมูป่า
หมูป่าครับเอาเขี้ยวมาขอหมูขออันนี้หมูขอ เป็นหกแล้วครับ
หกแล้ว
ว่าไงฮะ
นี่เขียดวักเขียดวักเขียดวัก
แล้วแล้วแต่พี่เลย
เขียดวักโอเค
โอ้อยากจะเลือกเขียดวักครับ
อยากอยาก
ตกลงมันจะเลือกทั้งหมดแล้วนะเนี่ย โอ้โหเหลือตุ๊ดตัวเดียวครับตอนนี้
ยืนยันคำตอบ
อ้าวยืนยันคำตอบครับ
ยืน
ยืน
ยัน
ยันโอ้โห เก็บทุกเม็ดเก็บทุกมุก คุณครูหมูเฉลยครับ เต่ามาเฟือง แน่นอนขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
กเพราะอะไรคุณครูทั้งหลาย
ผมผมฟังจากเพลงของหงาคาราวาน
ว่าว่ายืนขึ้นร้องเลย
เต่ามะเฟือง
ว่า
ครับผม
หาดทรายกับเต่ามะเฟืองเนี่ยจะมี
ร้องยังไงร้องยังไงเพลงนั้นเอาเอาท่อนนี้ก็ได้ท่อน
ร้อง จำจำไม่ได้ครับ
อ่า
แต่แต่
ความความหมายความหมายของเต่า
ก็คือเต่ามันจะสูญพันธุ์ไปแล้ว
เพราะฉะนั้น
ก็เลยต้องต้องไปไปไป
คำตอบนะครับ
อนุบาลไปคุ้มครอง
คำตอบนะครับเต่ามะเฟือง ถูกนะครับถูกคำตอบนะครับถูก
ค่ะโอ๊ยใจร้าย
ถูก ถูกนะครับ เต่ามะเฟืองเต่ามะเฟืองสัตว์ป่าคุ้มครอง
อันแรกค่ะเดี๋ยวจ๊ะ
อ้าวต่อไปต่อไปมา นกขุนทอง
มันจะสูญแล้วแล้วมันเป็นนกที่พูดได
ใครบอก ก็ถูกต้องแล้วใครบอกว่าจะศูนย์
้ นะนกแก้วนกขุนทอง
เออใครบอก
นะ
คำตอบนะครับ
ถูก
ถูกคำตอบนะครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ทั้งหมดส่วนใหญ่เลือกมานะครับคำตอบนะครับ
ถูกครับ ถูกครับ ถูกครับถูก
ถูกต้องนะครับ นะฮะสัตว์ป่าคุ้มครองนะฮะนกขุนทองนะครับ อนุญาตถ้าอนุญาตได้คืออนุญาตในการเพาะเลี้ยง
อืม
เพาะเลี้ยงเพื่อศึกษาสองนะครับไปต่อ
สองสองข้อที่สาม
นกขุนทองก็เป็นสัตว์คุ้มครองนะอีกาเอาด้วยเหรอ
นะ อีกาเพราะมันใกล้จะ
มันเป็นเพื่อนกันเหรอ ใกล้กัน
ใกล้จะหมดแล้ว
ใช่ใช่
คุ้มฉันด้วยคลองฉันด้วยอย่างนี้เหรอ
ใช่
ครับ
ถูก
คุ้มครอง
คุ้มครองแน่นอน
บินกันหึ่มอยู่เลยแน่นะ
เออเอานั่นแหละแต่หาน้อยครับ
หาน้อยแล้ว
หาน้อยหาน้อย
คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ
ถูกต้องครับ ถูกครับ
ถูกต้องนะครับ อีกา
อีกข้อนึงเนี่ยกระโดดกระโดด
มา มามาเดี๋ยวจะดูว่าจะมีกระโดดหรือไม่
ครับ ครับ
มา ถึงเวลาของเขาแล้ว
เ
นี่คือตัวนี้ที่รอคอย
เอ้
มาเขาจะเป็นสัตว์คุ้มครองหรือไม่
ย ลูกพี่ผม
และทำไมรถไม่ชนเขา ทำไมคุณครูทำไมไม่ชนเพราะอะไร
ต้องคุ้มครองไว
ถ้าชนเดี๋ยวเขาตายครับผม
้
พอจะเกี่ยวกันไหมเนื่องจากรถไม่ชนเขาก็เลยคุ้มครองเพราะถ้าชนแล้วจะตายโอ้ยปวดหัวปวดหัว
แน่นอน
มาตัวเฮีย
ตัวเฮียตัวเฮีย
เป็นสัตว์คุ้มครอง
คุ้มครอง
ถามจริง
คุ้มครอง
ดูผลครับตัวเฮียของเราที่คุ้มครองหรือไม่ครับตอบนะครับ คำตอบนะครับ
ถูกต้องครับ
ถูกถูกทำท่าทำท่าตัวนี้นี่ทำท่าคุณครู แลบลิ้นแลบลิ้น คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ
ถูกต้องครับ
คำตอบนะครับ
ถูกครับ
มาตัวเฮีย
ตัวเฮียตัวเฮีย
เป็นสัตว์คุ้มครอง
คุ้มครอง
ถามจริง
คุ้มครอง
ดูผลครับตัวเฮียของเราที่คุ้มครองหรือไม่คำตอบนะครับ
เยอะมาก
คำตอบนะครับ
ถูกต้องครับ
ถูกถูกทำท่าทำท่าตัวนี้นี่ทำท่าคุณครู แลบลิ้นแลบลิ้น คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ
ถูกต้องครับ
คำตอบนะครับ
ถูกครับ
ถูกต้องนะครับ จะไม่เอาอยู่แล้วจะไม่เอาอยู่แล้ว อันเนี้ยตัวเนี้ยมาจากในรถอ้าวมาจากในรถไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอบใช่ไหม
คำตอบ
โอ้ยงงจังเลย
ไม่ใช่ตัวนี้อยู่ในรถ
มาจากในรถ
ตกลงตัวเงี้ยนี่เป็นสัตว์สัตว์คุ้มครองนะครับ
ผมบอกแล้วถ้าตัวนี้ถูกนะผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็โดดแล้ว
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วที่เหลือเป็นกำไรละ เอาไปให้หมด
อ่า
เอาพรีอุสไปที่นครสวรรค์ให้ได้
ถึงประตูเปิดแน่นอน
มามาถึงประตูเปิดให้ได้นะครับนี่สี่เลยนะฮะผ่านห้านี้ไปให้ได้ก่อน
ที่เขียนวากนี่แหละ
ตุ๊ดตู่เลือกเปล่า
ตุ๊ดตู่ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เอาอยู่ตัวเดียวเคลียร์ไปเลยเคลียร์ไปเลย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ตุ๊ดตู่
ตุ๊ดตู่ ไม่คุ้มครอง
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
แล้วไงมีหน้าที่แยงมันอย่างเดียว
แยงแยงได้รู้แยงอย่างเดียว
ไปแย่มันทำไมอ่ะ
เอาไม้แย่ดูจะได้รู้ว่ามันร้องจี้จี้
มาร้องจี้จี้จริงเหรอ
ตามเพลง
อารมณ์ดี
สอน
อารมณ์ดีมากคุณครู
โอ้ยพูดถึงตุ๊ตู่นี่ผมไม่กล้าแย่เลย ไม่กล้าเลย
ไม่คุ้มครอง
ไม่
ไม่คุ้มครองคำตอบนะครับ
ไม่มีไม่มี
ถูกต้อง
คำตอบนะครับ
ถูกต้อง
คำตอบนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ผิด
ผิดได้ยังไง
โอ้ย
มันจะหมดแล้ว
ผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้จักแล้วตุ๊ดตู่หน้าตาเป็นไง
ไม่เคยรู้จักเลย
ตระกูลเดียวกันระหว่างตะกวด เฮีย
ครับ
ตุ๊ดตู่ไม่ใช่ครับ
แต่ผมเคย
คือกลุ่มเดียวกันเลย
ครับผม
เขาอยู่กลุ่มเดียวกัน
อ๋อแก๊งเขา
แก๊งเขาเลยลักษณะเหมือนกันเลยต่างกันเรื่องลวดลายเพราะฉะนั้นนี่คือแก๊งเขาเลยคุ้มครองหมด
โอ้โหมายกแก๊ง
หมูป่าคุ้มไหม
ผมว่าตอน
เห็นเห็นแย้งกันอยู่นะในรถบอกไม่คุณครูหมูขอขอหน่อย
ใช่
ผิดนะครับไม่ได้คุ้มครองนะฮะ ไม่ได้คุ้มครอง ตอนนี้ยังไม่ได้มีการคุ้มครอง ไปอยู่ในผัดเผ็ดอะไรเต็มไปหมดเหมือนกัน
หมูป่า
เขียดวัก
เขียดวักไม่รู้จักจริง
เนี่ยคุ้มครอง
ผิดไม่คุ้มเหมือนกันครับ
ไม่คุ้มอีก
เขียดวักหรือหมาน้ำเป็นเขียดที่ร้องเหมือนหมา
อ๋อ
เขียดร้องเหมือนหมาร้องไง
ครับผม
นะพบได้ที่สตูล อย่างนี้อย่างนี้แหละเอ๊ะทำไมเป็นหลายอย่าง
โอ้ยหลายอย่างเลยฮะ
งูเห่าไทย
ครับ
ผิด อันนั้นหมาเห่า งูเห่าไทยก็ยังไม่ได้คุ้มครองแต่ที่คุ้มครองเป็นงูจงอาง เอออาจจะคล้ายกันอยู่นะฮะนะฮะ
เสียดาย
ในปัจจุบันประเทศไทยมีสัตว์ป่าที่ขึ้นทะเบียนเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอยู่มากกว่า หนึ่งพัน ชนิดเลยค่ะโดยประเภทที่มีมากที่สุดก็คือสัตว์ป่าประเภทนกที่มีมากถึง เก้าร้ ร้อยห้าสิบสอง ชนิด รองลงมาก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สองร้อยเอ็ด ชนิด ซึ่งก็มีตั้งแต่สัตว์เล็กจิ๋วอย่างค้างคาวคุณกิตติ ไปจนถึงสัตว์ใหญ่ยักษ์อย่างวาฬเพชฌฆาตค่ะ สัตว์เลื้อยคลานมี เก้าสิบเอ็ด ชนิด เช่นงูจงอาง ตะโขง ตะกวด ตะภาพ สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สิบสอง ชนิดค่ะ เช่นกบอกน้ำ คางคกแคระ จงโคร่ง ปลามี สิบสี่ ชนิด เช่นปลาฉลามวาฬ ปลาเสือต้อ ปลาหมูอารีค่ะ แมลงมี ยี่สิบ ชนิด ทั้งหมดเป็นประเภทด้วงและผีเสื้อ และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอื่นๆ อีก สิบสอง ชนิด ซึ่งรวมถึงปูเจ้าฟ้า ปูทูลกระหม่อม และปูราชินีค่ะ แต่ในจำนวนนี้ก็ยังเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ที่กฎหมายอนุญาตให้เพาะเลี้ยงได้ ห้าสิบเก้า ชนิด เช่นลิงแสม เก้ง นกขุนทอง ไก่ฟ้าพญาลอ งูเหลือม งูหลาม หรือแม้แต่ปลาอโรวาน่าที่นิยมเลี้ยงกัน ก็ถือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอีกเช่นกันค่ะ
ขอบคุณครูครับขอบคุณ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 ครับ อ้าวไปขอบคุณครับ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  อ่าขอบคุณพี่ปังเชิญก่อนเลย สามวันเต็มๆนะฮะพุธพฤหัสศุกร์นะครับมอเตอร์ไนทีวีราชรถมาเกยหนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะคันที่แปดนี้รออยู่นะครับพร้อมแล้วคันต่อไปมาเลย
มาต่อกันที่ทีมคุณครูอีกหนึ่งทีมค่ะ ที่ขับรถเก่ามาไกลจากจังหวัดปราจีนบุรี ไม่แน่ว่าคุณครูทีมนี้อาจจะพิชิตแจ็คพอตของเราไปได้ค่ะนำทีมมาโดยคุณครูปุ๋ยสมพิษที่พาครูน้อย ครูแตงและครูเฮียงมาเป็นผู้ช่วยค่ะ
ครูปุ๋ย
ค่ะ
อ้าวรวมพลังเลยครับมา เอาเอา
สองบวกสอง
อ้าวทรูมูฟ เอส สาม จี Plus ครับหนึ่งสองสามหมายเลข
หนูอยากได้คนมีหนวด
อยากได้คนมีหนวดเขาเขาสเปคอยากได้คนมีหนวดแล้วอยากคนมีหนวดอยากจะขึ้นมาหรือเปล่าก็ไม่รู้หมายเลข
ขอเลขสองค่ะเพราะพรุ่งนี้วันเกิดได้ไหมได้ไหมขอให้ได้
วันเกิดเปิด
ขอให้ได้
โอ้ย เสียใจนะเสียใจนะ
ไม่เสียใจค่ะคนในรถบอก
ไม่ไม่ไม่คนมีหนวดเสียใจ
อ๋อเหรอคะ
คนมีหนวดเสียใจ
โอ้ยทำไมไม่ได้ผมไปแล้วเนี่ย
อ๋อนั่งลงนั่งลงเสียใจเสียใจ แต่ทุกคนยินดีช่วยอยู่แล้ว
ใจ
ในรถดีใจเกินเหตุ
ใจกว่าหนูอีกอะ
ในรถดีใจเกินเหตุ
สวัสดีค่ะ
ดีใจเกินเหตุ นะเขามีประสบการณ์หลายทีแล้วเขาขึ้นมาหลายทีแล้วจุ๋ยเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้ว
เพราะนั้น
สเปคผมนี่
ที่จริงไม่เลือกเพราะว่าสวย
กลัวกลัวสวยขึ้นไป
ใช่
ไม่ทันซะแล้วบังเอิญมาเจอสวยเท่ากันแล้วเลย
ที่จริงอ่ะหนูอยากจะไปขอแตะสักนิดนึงได้ไหมคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
เพื่อความโหดร้ายไม่ได้
ใส่ใจ
เอาชำเลืองชำเลืองชำเลืองเร็วนี้ชำเลืองแล้ว
ชำเลืองแล้วค่ะ
ปุ๊บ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 เอากระพริบตาคุยกับเขา
แม่นางขามาหาหนูนะคะ
โอเคโอเคโอเค จังหวัดไหนมีเกินสิบอำเภอ
โอ้
ผมมีจังหวัดอยู่แปดจังหวัดเอ๋ยอยู่แล้วสบายๆเลยเอาไปให้ได้จังหวัดไหนเกินสิบอำเภอเลือกมา
เดี๋ยวก่อนค่ะอยู่จังหวัดไหนคะ
โคราชประจวบค่ะ
อยู่สองจังหวัด
เอาละไม่แล้วเขาอยู่จังหวัดนั้นนะเขาจะรู้หรือเปล่า
ช่วยได้ช่วยได้
หนึ่งพิษณุโลก สองเพชรบุรี สามเพชรบูรณ์ สี่พัทลุง ห้าพะเยา หกพิจิตร เจ็ดพังงาสุดท้ายพระนครศรีอยุธยาจังหวัดไหนมีเกินสิบอำเภอ
โอ้โห
จับเวลาดัง
ๆช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เหมือนพระนครศรีอยุธยาค่ะมีอำเภอเยอะมาก
เพราะว่า
น้ำน้ำท่วมหลายอำเภอเหลือเกิน
จ้ะ
นะคะแล้วก็
ไม่มีประโยชน์เลยไหม
เพชรเพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรี
เพชรบุรีเนี่ยไม่ใช่เพชรบุรีเนี่ยอยู่จำอำเภอได้เกือบหมดนะมีชะอำ
เห็นไหมได้ตัวช่วยดี
ท่ายาง บ้านลาดอำเภอเมือง
ค่ะ
เหมือนไม่น่าจะเกินสิบอำเภอค่ะเพชรบุรีนะคะ
เพราะว่าเพชรบุรีไม่เอาละหนึ่งเหมือนพิษณุโลกค่ะพิษณุโลกนี่ก็เยอะนะ
พิษณุโลกเป็นจังหวัดใหญ่ค่ะแต่จุ๋ยก็ไม่แน่ใจนะคะ
พิษณุโลกเพชรบูรณ์นี่ก็น่าจะเยอะเพราะพี่สะใภ้อยู่
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
อาจจะเกี่ยวค่ะเพราะพี่ให้พี่สะใภ้ส่งกำลังใจมาให้
พะเยาผมว่ามี
เฮ้ยพิจิตรบ้านพ่อนี่ไม่ค่อยได้ไปจะจำได้ไหมเนี่ย
เราเลือกคร่าวๆก่อนก็ได้
อ่า
ที่เกินนะคะ
ที่เกินอ่ะ
เอาที่เกินนะที่เราถามคือจังหวัดไหน
ที่เกิน
เกินสิบอำเภอ
อยุธยาหนึ่งละ
อ่า mark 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 นะ mark นะเนี่ยเราดูกระดานนะช่วย mark หน่อย
อยุธยาพะเยา
อ้าวพะเยานะสอง
เพชรบูรณ์
สามละ
พิษณุโลกดีไหมคะ
อ่ะเอาพิษณุโลกด้วย
เป็นสี่ละ
ใหญ่ดี
จ้ะขอพิจิตรแล้วกันค่ะเมืองพ่อ
เอาเป็นแค่ mark ไว้ก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาไม่เอาเดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่ง ห้าละ
พังงา
อ้าวหกละ
เอาแค่นี้ก่อน
เอาแค่นี้ก่อน
ขอถามในทีมก่อน
อันนี้เรายังไม่เอาจริงมีเวลาสามสิบวินาทีถามชัดๆตอบชัดๆนะอันไหนใช่ไม่ใช่แล้วมี mark แดงมาช่วยแล้วนะ
ค่ะ
ไปครับเร็ว
ช่วยหน่อยพี่
อ่ะพิษณุโลกเอา
เอา
เพชรบูรณ์เอา
เอา
พะเยาเอา
ตรงสามแล้ว
เพชรบุรีเอา
โอ้มาแล้วครับ
พิจิตรเอา พระนครศรีอยุธยาเอา
เป็นหก
ที่เหลือพัทลุงห้าสิบห้าสิบ
พังงา
พังงาไม่เอา
สรุปว่า
เวลาเหลือเวลาเหลือ
สรุปว่าพังงานี่
พังงาไม่เอา
ตัดไม่เอาก็เหลือพัทลุงไม่แน่ใจห้าสิบห้าสิบ
พัทลุงห้าสิบห้าสิบ
โอเคดีผมว่าอันนี้ชัดเจนชัดเจนคือตอนนี้ตรงกันนะพิษณุโลกเพชรบูรณ์พะเยาพิจิตรพระนครศรีอยุธยาเพชรบุรีเพิ่มขึ้นมา
เพชรบุรีเนี่ย ด้วยความที่กลับบ้านบ่อยอะค่ะแล้วก็ผ่านตลอดจุยนับอำเภอไม่ถึงสิบค่ะหมายถึงว่าอำเภอที่ตัวเองรู้นะคะ
เอาจริงเลยนะ
ค่ะ
เอานะครับจังหวัดไหนมีเกินสิบอำเภอครับหันไปเลยเชียร์มา
เอาพิษณุโลกเอาก่อนพิษณุโลก
พิษณุโลกเอา
เอาเอา
เอาเอา
ต่อไปเพชรบูรณ์เอาไหมคะพี่
เอาเอา
เอาค่ะ
ชัดๆไปเลยชัวร์ๆไปเลยเอาสองแล้วครับต่อไป
พิจิตร
เอาเอาบ้านเสนันเอา
เอาหนูขอแหละพ่อพ่อหนูอ่าพะเยาเหรอคะพะเยา
เอา
เอาเอาเอาค่ะพะเยาเอาค่ะ
ตรงตรงกันจะได้ไปด้วยกันมาด้วยกันสี่แล้วครับ
พระนครศรีอยุธยา
เอา
แน่นอนแน่นอน
เอาแน่นอนเป็นห้าแล้วครับเป็นห้าแล้ว
โอเคนะ
เออดีครับไปอีกทีหนึ่ง
ยืนยันแล้วนะคะ
โอเค
นะ
อ้าวดีเห็นตรงกันเห็นตรงกันดีแล้วครับเงี้ยชัดๆเลยนะอ้าวยืนยันนะฮะตกลงมีห้าจังหวัดนะฮะทั้งหมดในแปดที่ให้มันเล่นนะฮะมาฟังประเมินแล้วชัวร์ที่สุดน่าจะเป็นอยุธยาใช่ไหมเอาเฉลยอันนี้ก่อนพระนครศรีอยุธยา
ถูก
ถูก
แน่นอน
แน่นอน
คำตอบนะครับคำตอบนะครับอยุธยาคำตอบนะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับถูกต้องนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้มาแล้วหนึ่งได้มาหนึ่งอยุธยานะฮะมีถึงสิบหกอำเภอเกินเกินเกินอ่ะไปละได้ไปละหนึ่งมาเคลียร์ทิ้งมั่งพังงาไม่เอาหรอจ๊ะ
ไม่เอา
ไม่เอานะพังงาไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอาจังหวัด
ไม่เอานะ
เล็กมากเล็กมาก
เล็กมากประมาณกี่อำเภอล่ะ
น่าจะอยู่สักเจ็ดอะ
เจ็ดประมาณนี้นะ
นะคะ
ว้าไม่ถึงสิบว้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาคำตอบนะครับไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ว้ายคำตอบนะครับคำตอบนะครับพังงาโอ้ยมีมีบังคับไปเชียร์ด้วยเหรอคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ
สองข้อแล้วสองข้อ
พังงาเจ็ดแปดไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ็ดแปดใกล้กันใกล้ใกล้กันโอเคโอเคโอเคหัวเราะไปเลยมีความสุขคุณครูทั้งหลาย
สองแล้วได้
มากระโดดไปที่เลือกบ้างเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ใหญ่เลือก
เลือก เลือก
เลือก
เลือกใหญ่
ใหญ่
ตรงอำเภอเยอะๆ
ใช่แล้วที่
คำตอบนะครับ
ท่องเที่ยวเยอะ
ท่องเที่ยวเยอะด้วยต่อนะครับเอาต่อนะครับ
ถูกสามถูก
สามถูกสามถูก
เพชรบูรณ์ครับ
ถูกถูก
ถูกต้องนะครับ โอ้ยเสียวไส้เลยนะจะบอกให้เพชรบูรณ์นี่สิบเอ็ด
โอ้ยผิวเฉียด
สิบหนึ่งท่านเองฉิวเฉียดได้มาแล้วสามได้มาแล้วสามมา ไปอะไรต่อ พิจิตร
พิจิตรขอให้มี
เยอะเหรอ เงียบทำไมอ่ะ
ขอต้อง
เยอะเหรอ
เยอะ
เยอะเท่าไหร่
ขอแรงพ่อ
เกินสิบ
ช่วย
สิบกว่า
โอ้
ค่ะขอแรงพ่อช่วย
คำตอบนะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับ
เอ้ยเอ้ย
พิจิตรคำตอบนะครับคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ พิจิตรเกินสิบอำเภอนะครับมีถึงสิบสองอำเภอได้ไปแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่เอานะฮะเข้าสู่ครึ่งหลังแล้วนะฮะ
นางก็มาหาหนู
ผ่านห้า หกนี่เปิดนะฮะ
แม่ยนาง
เจ็ดกุญแจนะ
จ้า
แปดขับกับปราจีน
แม่ยนางมาแล้ว
เอ้า จังหวัดนี้ เครียดกันพอสมควรเลือกไม่เลือกเลือกไม่เลือกเพชรบุรีเพชรบุรี คุณจุ๋ยสู้เต็มที่อย่าเลือก แล้วในรถเลือกมาทำไมตอนแรก
ค่อยแน่ใจครับ
ไม่แน่ใจ
พอคุณจุ๋ยพูดเชื่อเลย
ชื่อคุณจุ๋ย
เชื่อคน
เชื่อต้องเชื่อ
ในรถเชื่อคนสวย
รับผิดชอบเพราะว่าเลือกแล้วคือคุณครูปุ๋ยนี่ก็เอาหน้าลังเลอยู่แต่ในรถเชียร์ว่าเอาเถอะสุดท้ายก็เคลียร์นะ คุณจุ๋ยก็ไฟอย่างเดียวว่าอย่าเลือกเลยแล้วก็นับนับอำเภอไปเรื่อยๆไม่เลือกนะครับคำตอบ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 นะครับ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ดูนะครับว่า อาจุ๋ยจะเป็นยังไงคำตอบนะครับ คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ไป ช่วยไปดูไปนับไปอะไรต่างๆทุกอย่างเลยว่าอย่าเลือกอย่าเลือกอย่าเลือกคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ เย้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  โอ้ยเออวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนให้ให้ให้ไปก่อนให้ไปก่อนโอ้โห สุดยอดสุดยอด เอาละครับจับมือกอดกันแล้วมา ในรถคุณครูจ๋าคุณครูทั้งหลายในรถอยากจะบอกอะไรกับน้องจุ๋ยบ้าง
ขอบคุณค่ะ แน่นอนเลยคนสวยไม่มีหลอกลวง
โอ้รอดตัวไปหมดภาระแล้วนะ ของจุ๋ยก็หมดภาระแล้วนะหมดภาระจุ๋ยแล้วนะ ได้ช่วยเต็มที่ไปแล้วนะอันนี้ถ้าผิดก็จบไปแล้วนะมันเป็นถูกไปแล้วนะมีเท่าไหร่ไม่ถึงสิบ มีอะไรบ้างอ่ะมีอำเภอเมือง
อำเภอเมืองค่ะชะอำ
อ่า
ท่ายาง
ท่ายาง เขาย้อยหนองหญ้าปล้องบ้านลาด
แก่งกระจานมีไหม
แก่งกระจานบ้านแหลมแปด โอ้โหมาใช้เป็นประโยชน์พอดีเลย สั่งนี้ไปถ้าถูกประตูรถจะเปิดขึ้นนะครับคุณครู เอากลับปราจีนให้ได้
แม่นางแม่นางมาหา
พิษณุโลก
ใหญ่โตมาก
พิษณุโลกพระพุทธชินราชคำตอบนะครับ
เกิน
ถ้าถูกประตูเปิดนะครับคำตอบนะครับ
เกินสิบ
คำตอบนะครับ
ถูกต้อง
ประตูเปิด
คำตอบนะครับเปิดไหมเปิดไหม คำตอบนะครับ
แม่นางแม่นางมาหา
พิษณุโลก
ถูกสิใหญ่โตมาก
พิษณุโลกพระพุทธชินราชคำตอบนะครับ
เกิน
ถ้าถูกประตูเปิดนะครับคำตอบนะครับ
เกินสิบ
คำตอบนะครับ
ถูกต้อง
ประตูเปิด
คำตอบนะครับเปิดไหมเปิดไหม คำตอบนะครับ ผิด เออ โอ้เมืองใหญ่ๆทำไมอำเภอน้อยน้อยไม่ถึงสิบเลยมีเท่าไหร่รู้เปล่า
เก้าเหรอคะ
เก้าจริงๆเก้า เก้าเท่านั้นโอ้แปลก พะเยาเหรอพะเยาเลือกมาใช่ไหม
จ้ะ
โอ้โห
จังหวัดเล็ก
ผิด
หรอ
เก้าเหมือนกัน
เหรอคะแล้วพัทลุงเหรอคะ
พัทลุง
ลุงมาก
ไม่ได้เลือก
ค่ะ
ผิด
ว้าย
สิบหนึ่ง สิบเอ็ด
ปัจจุบันประเทศไทยมีอำเภออยู่ทั้งสิ้น แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอค่ะ ซึ่งอำเภอน้องใหม่ลำดับที่ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด เพิ่งถือกำเนิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี่เองค่ะ นั่นก็คืออำเภอกัลยาณิวัฒนา ที่แยกออกมาจากอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ และล่าสุดอบจเชียงใหม่ ได้ลงมติเห็นชอบให้จัดตั้งอำเภอใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งอำเภอ นั่นก็คืออำเภอนันทบุรี ที่แยกตัวออกมาจากอำเภออมก๋อย โดยหากการจัดตั้งเรียบร้อย จะทำให้เชียงใหม่มีอำเภอมากถึง ยี่สิบหก อำเภอ แต่ก็ยังแพ้จังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อย่างจังหวัดนครราชสีมา ที่มีอำเภอมากที่สุดในประเทศไทยถึง สามสิบสอง อำเภอเลยทีเดียวค่ะ ส่วนจังหวัดที่มีอำเภอน้อยที่สุดมีอยู่ สาม จังหวัด นั่นก็คือสมุทรสาคร สมุทรสงคราม และภูเก็ต ที่มีเพียงจังหวัดละ สาม อำเภอเท่านั้น ส่วนจังหวัดน้องใหม่อย่างจังหวัดบึงกาฬมีจำนวนอำเภอถึง แปด อำเภอ นั่นเป็นเพราะหลักเกณฑ์การจัดตั้งจังหวัดใหม่ ตามมติครม.เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กำหนดไว้ว่าจังหวัดที่ตั้งใหม่จะต้องมีอำเภอไม่น้อยกว่า แปด อำเภอนั่นเองค่ะ
สลับกันไปนิดเดียว
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้
แต่สนุกมาก
สนุกมากลุ้นมากเสียวมาก อย่างน้อยก็น้องจุ๋ยก็ช่วยไปแล้ว
จ้า
อันนั้นเนาะ กลับไปดูน้ำที่ปราจีนดีกว่าขอบคุณคุณปุ๋ยครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ